And twenty-three. The nays are two hundred and four. The bill is passed.
สวัสดีค่ะ พบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ ผ่านช่อง I am in USA นะคะสำหรับข่าววันนี้เนี่ยเป็นข่าวของวันที่ เก้า มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็คือสภาผู้แทนเขาผ่านการลงคะแนนเสียงไปเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยยี่สิบสาม ต่อ สองร้อยสี่ เสียงค่ะ ในร่างกฎหมายควบคุมอาวุธปืนที่ชื่อว่า Protecting Our Kids Act นะคะ ร่างกฎหมายตรงนี้เป็นการรวมกฎหมายจากหลายๆฉบับที่จัดทำขึ้นเพื่อจำกัดการเข้าถึงอาวุธปืนและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยรายละเอียดก็คือมีการปรับอายุขั้นต่ำของผู้ที่ซื้อปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัตินะคะ จากอายุ สิบแปด ปีเป็น ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปค่ะ ห้ามจำหน่ายปืนแมกกาซีนที่บรรจุกระสุนได้มากกว่า สิบห้า นัดขึ้นไปนะคะ ออกกฎหมายใหม่ของรัฐบาลกลางสำหรับการค้าซื้อขายอาวุธปืน คัดกรองประวัติสำหรับบุคคลที่ไม่สามารถผ่านการตรวจสอบประวัติการซื้อปืนได้ค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับปืนผีหรือว่าปืนที่ไม่มีหมายเลขซีเรียลประจำเครื่องนะคะ ต้องได้รับการตรวจสอบประวัติและรับหมายเลขประจำเครื่องด้วยค่ะ มีการออกข้อกำหนดในด้านการจัดเก็บอาวุธปืนในบ้านที่เข้มงวดขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วก็ในเอกสารดังกล่าวเนี่ยยังบังคับให้อัยการสูงสุดสามารถยื่นรายงานต่อคณะกรรมการรัฐสภานะคะ เกี่ยวกับบุคคลที่ถูกพิจารณาว่าไม่มีสิทธิ์ซื้อปืน โดยมีการตรวจสอบประวัติเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คาดว่าร่างกฎหมายตัวนี้อาจจะไม่ผ่านวุฒิสภาไปก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าทางสมาชิกของฝั่งรีพับลิกันเนี่ยเขามีแนวโน้มคัดค้านร่างกฎหมายดังกล่าวค่ะ ก็คืออันนี้เป็นการผ่านขั้นต้นเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นข่าวอัปเดตของร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ ที่ควบคุมอาวุธปืนที่ทุกคนก็รอฟังอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ